สวัสดีค่ะสาวกแข้งเทพอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2014 นั้นจะเข้มข้นมากทีเดียว เพราะมี 20 ทีมลงทำการแข่งขันแบงค็อกแฟนคลับวันนี้นะคะใหม่ก็เลยมีคำแนะนำจากบรรดาสตาฟโค้ชที่เขาฝากถึงบรรดานักเตะแข้งเทพว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรสำหรับฤดูกาลใหม่ แต่ว่าใครจะพูดว่าอย่างไรบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะ จบสิ้นฤดูกาล 2013 ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกแบงค็อกยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ศึกไทยลีกฤดูกาลนี้จบที่อันดับ 13 ของตาราง โดยแข่ง 32 นัด ชนะ 8 นัด เสมอ 7 นัด และแพ้ 17 นัด มี 31 คะแนน แม้ว่าผลงานจะไม่ติดอันดับท็อป 10 ตามที่ตั้งหวังเอาไว้ แต่ก็ยังสามารถรักษาสิทธิ์1ใน 20 ทีม สู้ศึกไทยลีกฤดูกาล 2014 ได้สำเร็จ โดยฤดูกาลหน้าเป้าหมายที่สำคัญ นั่นก็คือการทำผลงานให้ติดอันดับท็อป 10 ให้ได้ และยิ่งทีมมากขึ้นการแข่งขันก็สูงขึ้น เปอร์เซ็นต์การอยู่รอดก็ยากที่จะคาดเดา การดูแลสภาพร่างกายให้พร้อม โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาว จึงเป็นสิ่งที่บรรดาโค้ชต่างเป็นห่วง
ผมประกาศต่อหน้าเด็กทุกคนอยู่แล้วว่าไอ้พวกเห็บพวกมันมาเป็น แอบกินเลือดแล้วก็จะพักที่นี่แอบกินเลือดแล้วก็จะ เพื่อจะเลิก ผมไม่คบ ผมคบคนที่มีไฟที่จะเอา เรื่องของเกียรติยศและชื่อเสียงมาให้สโมสรเพราะฉะนั้นสโมสรมีกำลังจ่ายคุณก็ต้องมีกำลังให้กับสโมสรเหมือนกัน
ก็จะชื่นชมเด็กทุกคน ที่สู้คนจะมาถึงได้วันนี้ตามเป้าที่เราตั้งไว้ว่าจะรอดตกชั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคืออยากขอบคุณบรรดาแฟนบอลวียูทุกคนน่ารักมากๆจริงๆขอบคุณมาก
ถ้าใคร อะไรเลือกเจาะแหย่หรืออะไรไม่เต็มที่เนี่ย การจะยึด11ตัวจริงคงยากนะครับฉะนั้นปีหน้าต้อง เข้มข้นมากมากเลยนะทีมเราต้องคือต้องไปเป้าหมายเราก็ตั้งเป้าหมายของเราแล้วว่าปีหน้าว่าเราต้องอยู่ตรงไหนนะครับก็อย่าลืมแฟนบอลสำคัญนะครับก็ฝากช่วยเชียร์ต่อด้วยนะครับ
สำหรับฤดูกาลใหม่นะครับอยากจะย้ำสำหรับนักเตะทุกคนเลยครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องต่อสู้ในสนามคือเรื่อง weight เรื่องฟิตเนสเรื่อง weight เรื่องความรับผิดชอบต้องมีมากขึ้นซ้อมจริงจังทำงานจริงจังทุกขบวนขั้นตอนตามที่โค้ชแนะนำผมว่าแบงค็อกยูไนเต็ดต้องกลับมาอย่างสง่างามแน่
และนั่นก็คือความห่วงใยจากบรรดาโค้ชทั้งหลาย เพราะหากนักเตะไม่มีศักยภาพที่ดีพอทำผลงานได้ไม่ตามเป้า งานนี้ก็คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น โดยเฉพาะตำแหน่งโค้ชที่ก่อนหน้านี้มีกระแสปลดโค้ชหนาหู จนบรรดาแฟนบอลปลุกกระแสคัดค้านการปลดโค้ชสะสม จนท้ายที่สุดบอร์ดบริหารก็ได้ยืนยันแล้ว ว่าไทยลีกฤดูกาล 2014 กุนซือใหญ่ของแบงค็อกยูไนเต็ดยังคงเป็นโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐคนนี้อย่างแน่นอน
ผมเอาตำแหน่งผมแลกอยู่แล้ว นะครับ ว่า ผมจะเอาความสำเร็จมาให้กับแบงค็อกยูไนเต็ดให้ได้ครับ